อ่าสวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่บ้านขามครับตำบลไม้ก่อนอำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้มาย่มเยี่ยมชมครับน้องแคมกับน้องปิงครับกับการเลี้ยงแพะแบบพื้นบ้านนะครับเพิ่นก็เป็นมือใหม่ครับเพิ่งนำมาเลี้ยงเนาะ อ่าว่าแนวทางของเพิ่นมีจังไดแน่จังคิดอยากมาเลี้ยงแพะเนาะครับ ให้พี่น้องได้รับชมอ่า เป็นกำลังใจให้มือใหม่แหละครับผมอ่าติดตามรับชมน้ำกันครับผม อ่าสวัสดีครับน้องปิงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเนาะครับเนาะวันนี้มาเยี่ยมชมขอเยี่ยมชมมือใหม่เฮา
ค่ะ
อ่าก็สิได้ทราบแนวทางเพื่อให้พี่น้องที่เบิ่งอยู่
ค่ะ
ก็อาจจะมีอาชีพอื่นอยู่เทื่ออยากทดลองเลี้ยงเนาะครับเนาะ อ่าแนวทางของน้องปิงนะครับ แต่ก่อนน้องปิงนี่เฮ็ดหยังอยู่ครับผมอาชีพใดก่อนแต่ก่อน
อ่าแต่ก่อนก็ เป็นเกษตรกรนี่ล่ะค่ะเลี้ยงหมู
ครับ อืม
เลี้ยงหมู แต่ก่อนนี่คอกตัวนี้ก็เป็นคอกหมู
ครับครับครับ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าราคาหมูมันผันผวนเนาะ
ครับครับ
ต้นทุนหัวอาหารอย่างเดียวสูง
ครับ ครับ
ก็เลยคิดหาวิธีว่าเออเราก็มักเลี้ยงสัตว์นี่เราสิเฮ็ดแนวใด
ครับ
เราสิหาหยังมาเลี้ยง
อืม
พอดีไปรู้จักกับป้านก เพิ่นก็เลยแนะนำว่าลองเอาแพะไปเลี้ยงเบิ่ง
อืม ครับครับครับ
มันก็บ่ยาก แล้วก็มันก็แพร่ลูกไว
ครับ อืม
ผลผลิตมันก็ดีเลาว่าการกินการอยู่มันก็คือ
ครับครับ
มันบ่ต้องพึ่งหัวอาหารอย่างเดียวค่ะ
อืม
หญ้าใบไม้ใบหยังมันกินได้หมด
ครับครับครับ
ต้นทุนมันคล้ายคล้ายว่ามันมันก็บ่สูงเนาะ
อ๋อ
พอไปพอมาก็เออลองศึกษาเลี้ยงเบิ่งค่ะ
อ๋อพื้นที่ข้างนอกแต่ก่อนที่เป็นโรงเรือนนี่เป็นคอกหมูแม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะ เป็นคอกหมู
อืม เอาเลี้ยงหมูอย่างเนี้ยได้จีครับผม
ก็เลี้ยงเอ่อหมูพวกสามสายอะค่ะที่เขาขุนขายเคียงแล้วก็พวกเหมยซ่าน
ครับ อืมอืม ครับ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 อ๋อ
ก็เลี้ยง แต่ว่าก็ต้นทุนมันสูงเนาะ
ครับครับ
ถ้าราคามันลงเนี่ยมันก็ ยาก
ครับครับอ่า อ่านี่แพะเพิ่นก็อาจจะยังบ่หลายถือว่าเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าครับคนเลี้ยงไม้ครับเพราะว่าก็อยากอยากอยากลองเบิ่งอาชีพแนวอื่นนำเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับผมอืม
แต่ก็บ่ทันหลายปานใด
ครับครับ ก็สิเป็นสายพันธุ์ใดครับผม
ส่วนมากก็ พันธุ์ผสมนี่ล่ะค่ะบ่
ลูก อ่า
ผสมทั่วไปนี่ล่ะ
ลูกผสมนะครับเนาะอ่าครับผมครับผม
ค่ะลูกผสมนี่ล่ะ ยังบ่กล้าเล่นเลือดร้อยฝีมือบ่ทันถึง
อ่า จะคอยพัฒนา
ค่ะ
ครับผมครับผม เอาต่อไปเขาเขาน้องเลี้ยงแบบใดแน่อยี่นี่ครับผม
อ่าอยู่นี่ก็สิเป็นกึ่งขังกึ่งปล่อยค่ะ
อ่ากึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ
ค่ะ
เอาต่อไปสิให้น้องแคม อ่าติดตามกับน้องแคมเรื่องอาหารที่ บางทีเขายืนลงไว้เนาะ
ค่ะ
บ่ได้ปล่อยเพิ่นได้หยังมาให้แพะกินนะครับผมตามครับผมอ่าอีกอย่างหนึ่งทางธรรมชาตินี่เป็นต้นอะไรครับน้องแคมครับผม
โดยมากเขาเรียกต้นทางท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าต้นสะคามครับ
อืม
แล้วก็จะมีพวกไอ้กระถิน
ครับ
ครับ มากก็จะให้เป็นเป็นเป็นพวกนั้นมากครับส่วนใหญ่
อืม อ๋อแล้วก็หาตามพื้นที่ของเรานะ
ใช่ครับ
อ๋อ อ่าตัดเลยครับผม
ก็จะสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับ
อืม
อาหารการกินของเขา
ถ้าเป็นพวกแพะเขาก็กินได้หลายอย่างนะทางบ้านเรานะ
ครับผม
อืม แต่ก็มีบางอย่างต้องควรระวังเหมือนกันนะ
ครับ
เห็นว่าเขากินได้หลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าพืชบางชนิดนะครับกก็ศึกษาให้ดีแล้วกัน
ครับผมก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงใหม่
ครับครับครับ อ่าถ้าเป็นพวกที่มี อ่าอย่างใบมันนี่ก็ต้องมาตากแห้งก่อนนะครับ
ครับผม
อ่า ตากแห้งให้แห้งก่อนค่อยให้แพะกินได้อ่าต่อไปน้องแชมป์ก็จะตัดไปให้แพะแล้วครับ นอกจากเราปล่อยเลี้ยงแล้วก็อย่างนี้เราก็หาเสริมได้เนาะ
ครับผมคือเวลาเขาเข้าคอกเราก็จะไปพาดไว้กินในคอก
อ๋อ ครับครับครับอ่ะตามด้วยกันครับ อ๋อการเลี้ยงแพะบางทีเราไม่มีเงินติดเป๋าบางวันเราไม่มีเนาะ
ครับ
ก็ ไม่ได้ซื้อหัวอาหารก็เอาพวกนี้ได้
ไม่ซื้อหัวไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับ
อ่า พวกหญ้าบ้างเนาะ
ครับ
อ่าครับครับ
เขาได้กินอิ่มทุกวันแน่นอน
<laughs> ครับตามด้วยกันเรื่อยๆครับผม
ครับ ปั๊บเอาไปปั๊บเอาเข้าคอก
อ๋อไปครับขนช่วยกัน อ๋อกิจกรรมครอบครัวนะครับผม
ครับ
ทำด้วยกันได้ครับลูกเต้าอะไรก็ช่วยกันได้ ตามครับผม ตามด้วยกลั้น เป็นมือใหม่ครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ด้วยครับผม ตามมาถ่ายทำให้พี่น้องรับชม ตามครับผมตาม บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับผม ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จพอดี
ได้ไหม
อ๋อ ครับผมครับผมตาม
นี่ครับมันก็จะเลี้ยงประมาณนี้แหละครับ
ครับ ประมาณใบไม้อะไรบ้านเราเนาะ
ครับผม
อ่า นี่แหละครับแพะก็กินได้หลายอย่างนะครับใช่ไหมครับถ้าบ้านเราเนาะ
ใช่ครับ
พวกผักเกษตรมั่ง
ใช่ครับ
อืมถ้ามีก็หามาให้แกได้นะครับ
ครับ
อ่าตามเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นคอกใหม่นะครับเพิ่งเลี้ยงครับผม
เลี้ยงได้อยู่สิบสี่ห้าเดือนนะมั้งครับนี่
ครับผมครับผมอ๋อประมาณสี่ห้าเดือนนะครับผม
ครับ
พวกหญ้าพวกอะไรก็ได้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับเหมือนรู้สึกว่าจะกินเหมือนเหมือนงัวนี่แหละครับ
ครับ คล้ายๆกันเนาะ
ครับ เดือนนึงก็จะเสริมอาหารให้เขาสักสอบหนึ่ง
อืม ครับครับครับ อ่าชมไปคอกก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเลี้ยงแพะก็ ใช้พื้นที่ไม่เยอะใช่ไหมน้องแชมป์
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับผมว่าเลี้ยงแพะได้ครับ แต่ตรงตรง ข้างในก็จะมีคอกให้เขา
ก็จะ
พื้นลอยหน่อยนะ
มีมีแค่เขานอน
ครับ ครับผมครับผม
ครับไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไร มากมายครับ
อ่า ขอเข้าดูนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ตามครับผม
นี่ก็เป็นที่ให้อาหาร ก็จะมีบางบางวันก็จะเป็นลำเป็นอาหารเป็นอาหารเม็ด
อืม ครับ โอ้อันนี้ดีนะฮะไอเดียดีครับผม ใช้อ่า
อย่าง
ยางรถกับ อ่าชามนะครับผมกระมังนี่เนาะ
ครับก็คือมันก็จะวางสวมได้พอดี
อ๋อ
เนี่ยครับนี่
อ๋อดีดีครับดีอ่าดีกว่า
เวลาเขากินมันจะไม่ไม่ต้องพลิกกระมัง
ไม่ ไม่ขยับไม่ขยับอืมโอเคครับตามด้านในครับผม
ใช่ครับ นี่ครับเขาก็จะรออยู่บนนี้แหละ
อ๋อ
ถึงเวลาผมก็จะเอาพเลทวางเขาก็จะขึ้นนอนกัน
อ่า ครับ
ก็คือทำ
สำหรับคนเริ่มใหม่นะครับต้นทุนยังเงินทุนการลงทุนยังไม่เยอะนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ได้นะครับ
คือเราผมพยายามหาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ก่อน
ครับครับครับ
เพื่อที่จะมาเลี้ยงเขาก่อน
อ๋อ
คือคล้ายๆว่ามันก็เริ่มทดสอบเลี้ยงนะครับเนาะ
ครับครับครับ
เราจะไปลงทุนคอกมากก็ไม่ได้
อ่าอ่าดีครับดีดี
แล้วก็เลี้ยงแค่ไหนก็แค่นั้นก่อนว่าเขาก็ไม่ได้เรื่องมาก
ค่อย ค่อยพัฒนาไปครับผม
ครับ
ด้านนี้ก็แทะเลียมกินต้องเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม แบบแรกเขาก็ได้รับชมเนาะครับการหาอาหารทางธรรมชาติซึ่งกับ อ่าแถวบ้านเขาจะหาได้ง่ายเนาะเป็นพวกเกษตรแน่ผักต่างๆแหละครับที่แพะกินได้แต่ก็ต้องระวังเนาะบางอย่างก็กินบ่ได้ก็ศึกษาดีๆต่อไปแบบอย่างที่สอง
ค่ะ แม่น
ของน้องปิงก็คือจังไดครับผม
ก็มีเสริมหัวอาหารแหน่ค่ะหัวอาหารผสม
ครับ
เอ่อ ยามมื้อแลงให้เขากินลางเทื่อก็เป็นรำ
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็ผสมหยวกกล้วยใส่กากน้ำตาล
ครับ อืม
แต่ว่าบ่เฮ็ดข้นนะคะ เฮ็ดพอหมาดหมาด ถ้าเป็นข้นเป็นน้ำหยังย้านเขาท้องอืดนะ
อืม โอ้
ก็ต้อง ต้องเฮ็ดพอหมาดหมาด
อ่าดี ควรระวังเนาะ
ค่ะ
ไม่ให้แฉะจนเกินไป
แม่นค่ะ
โอ
ถ้าแฉะห้ลายเขาก็ท้องอืด
ครับโมจะให้แฉะเลยทีเดียวก็บ่ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
หน้าที่สองที่พี่น้องคิดตามคือน้องอ่าพื้นที่เนาะครับเนาะทั้งหมดนี่แหละครับ นานี่ก็เจียวเขาเรียบร้อยนะครับเนาะ
ค่ะ แล้ว
ด้านที่เห็นจะให้พี่น้องได้รับชม วิธีการเลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงเนาะอ่าหรืออีกอย่างหนึ่งก็สิไปไล่ทุ่งก็ได้นะครับปล่อยเลี้ยงอ่าตามน้องกันครับผม
ไปเร็วไปเร็ว
อ่าตามวิธีการแบบเลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงครับผม
ลุกไปเร็ว
อ่าต่อไปก็จะเมื่อถึงเวลานะครับก็จะปล่อยลง
ไป ไปเร็ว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 
ก็แล้วแต่เขาจะไปโซนไหนนะครับ
ของทาง
อ่าตามครับผม
มา แม็กมา
อ่าเล็กๆน่ารักก็มี
เจ้า
size mini ครับ ตามครับผมตาม ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆเท่าแล้วครับผม บรรยากาศแบบไทยบ้าน อ่ามาถึงนี่ก็ยังยืนตัดสินใจอยู่ <laughs> ไม่รู้จะไปโซนไหนดี และทั้งหมดเป็นพื้นที่ของห้องมันบ่ครับน้องปิงครับผม
ค่ะ พื้นที่ของเราหมด
อ่าเจ็บไปนี่ครับไม่ต้องตามแล้วครับ
เดี๋ยวเขาก็สนุกเขาเรื่อย
อ่าอ๋อนี่น้องปิงเพิ่นก็ลงมาประจำอย่างสี่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถึงเวลาก็มาหากินตามพื้นที่
ก็จะออกปล่อยประมาณเก้าโมงเช้านี่ค่ะ ปล่อย หรือว่าถ้ามื้อใดหนาวหนาวก็สิบโมงเขาจั่งสิออก
อืม อืมเป็นยัง
ประมาณเที่ยงหรือบ่ายเขาก็เข้าเอง
ครับครับ อ่าเป็นยังเขาต้องปล่อยเพิ่นสายเนี่ยครับผม
เพราะว่า อ่า ในหญ้านี่ถ้าตอนเช้านี่พยาธิมันขึ้นค่ะ เราต้องท่าให้แดดออกร้อนร้อนแหน่พยาธิมันจั่งสิได้ลง
อืม
ลงไปในดินนะ สิตัดวงจรพยาธิไป ไปได้แหน่
อืม
ค่ะถ้าปล่อยเช้าแพะเราไปกินน่ะ ไปกินแต่เช้าจั่งซี้ มันก็สิกินพยาธิ กินไข่พยาธิเข้าไปนำจั่งซี้นะมันสิแพร่
อื
เฮ็ดให้แพะเรานี่เป็นพยาธิเร็วขึ้นจั่งซี้ค่ะ
ม ครับครับครับ
ก็สิเฮ็ดให้ป่วยง่าย โรคพยาธิก็เข้าดูแลยากค่ะ ถ้า ถ้าเกิดพยาธิอะค่ะ
อืมเบื้องต้นเนาะขอควรระวังเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ต้องปล่อย พื้นฐานก็คือต้องปล่อยสีสวยสวยแหน่ให้แดดมันออกก่อนล่ะ ให้แดดมันเผาหญ้าแหน่จักหน่อย
ครับครับ อ๋อตอนนี้เขาเขามีอยู่ยักตัวครับในคอกเขาครับ
เก้า เก้าตัวค่ะ
เก้าตัวเนาะครับเนาะโอ
ก็มี
้
ขายออกไปนำแหน่ลูกขุนที่มันใหญ่ไปแหน่ก็ เราก็ขายไปสองสามตัวนี่ค่ะ ลองตลาดเบิ่ง
อืมอ๋อนี่ก็เฮาก็ได้สนทนากันมันคือว่าเวลาปล่อยกับสายเนี่ยจังหน่อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ให้ระวังแน่จังหน่อยดังที่น้องปิงเพิ่นบอกนะครับเด้อ นี่แหละครับ อ๋อใบบงไม้ไหม้ก็กินได้เบิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ กิน เขากินได้หลายอย่าง
อืมตามใกล้ๆน้ำกันครับผม อืม อันนี้เป็นต้นพอกนะครับพี่น้อง ต้นมะพอกเขานี่แหละครับ โอ้ใบไม้นี่เป็นของโปรดปรานนะครับเนาะ
<chuckles>
อ่าตอนน้องเลี้ยงมาเนาะ อ่าเลี้ยงมานานยังครับผม
ก็ประมาณห้าเดือนนี่ล่ะค่ะ
ห้าเดือนเนาะครับเนาะ โอ้ เฮาเฮาพอได้ขายเนี่ยล่ะบ่
ก็ได้ขายแหน่ล่ะค่ะ
โอ้ครับผม
เพราะว่าตอนเอาแพะเข้าคอกก็มีลูกติดมานำซี้เนาะ ลูกน้อยน้อยเราก็เอามาขุน
ครับครับ
พอมันได้น้ำหนักก็
อืม
เออ เลยลองเอาไปขายเบิ่งว่าตลาดมันมีหม้องขายอีหลีบ่ เพราะว่าคนนำบ้านก็ถามว่า
ครับ
เอ้า เลี้ยงแล้วเอาไปขายไส
อืมอืมอืม
ตอนนั้นเราบ่ได้ลองขายก็เลย เออ ตอบเขาบ่ได้
ครับ
ก็เลยเอาเลี้ยง พอมันได้น้ำหนักอะไปขายเบิ่ง
ครับ
ก็ โอ้ มันได้ขายอีหลีเว้ยหั้นนะ
อ๋อครับ
พอนี้มีคนถามเราก็จะได้ตอบว่า เออ ข้อยเลี้ยงข้อยไปขายหั้นขายนี่ เออ <chuckles>
<laughs> เพราะได้มีเหตุผลอ้างอิงเนาะ
ค่ะ
อ่าอ่าพี่ถามเนี่ยได้เงินนำเพิ่นนี่ จักบาทแล้วถ้าเฮาเข้ามา
อ่า ขายได้ประมาณเจ็ดพันนี่ล่ะค่ะขายลูกขุนไปประมาณสามตัว
โอ้ ครับครับ
สามตัวตอนนั้นขายอยู่ประมาณโลละร้อยสามสิบนี่ล่ะค่ะ
อืม ทุกมื้อราคาก็ก็ถือว่า
ขยับขยับขึ้น
ขขยับนะครับ อืม
แต่บ่มี บ่มีแพะขาย
ช่วงนี้แค่ขายแต่ก็พอได้ ลองทดลองขายเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะโอ
ค่ะพอได้ตอบ้ไทบ้านได้ว่า อั่น เอาไปขายไส <chuckles>
ครับครับ อ่าตามเบิ่งวิธีนำกันครับผมนี่อ่าเพิ่นพวกห่วงเข่านะครับเพิ่นก็กินนะครับเข่าที่เหลือจากการเกี่ยวเนาะเก็บเกี่ยวหรือว่า
ค่ะ
บางบางบางที่พื้นที่ที่เข่าบ่สมบูรณ์เนาะ
ตัวนี้มันบ่งามก็เลยบ่เกี่ยวเลยปล่อยไว้ให้เพิ่นได้เล็ม
อ่า เป็นนาเหียนะครับผม อืม อ่า อ่า ขอควรระวังนอกจากพยาธิแล้วเนาะ อย่างอื่นของเฮามีหยังบ่ครับที่น้องพบช่วงเอาเขามาเลี้ยงนี่ครับ
อ๋อ ก็ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ก็จะเป็นหวัด ไอน้ำมูกจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม ครับครับ
รักษาเอาตามอาการ
อืม
หนาวแหน่เราก็ต้องหาแนวบัง ฝนสาดก็ต้องหาแนวกันไว้บ่ให้ฝนสาดเขา
อืมอืม
คันซั้นเขาจะป่วย
ครับ
ระวังเอาค่ะ
การรักษาเบื้องต้นเราก็ไปได้ไปได้ไปศึกษามาอยู่เนาะ
ค่ะ ก็ลองไปศึกษาเบิ่งค่ะ เป็นไข้เป็นหยังจั่งซี้เราก็เอาสาหร่ายเด็กืน้อยนี่ล่ะให้เขากินเบิ่ง
อ ม อืมอืมอืม
ก็เซาอยู่ค่ะ
อืมอ่าที่ถามเพราะว่า ให้พี่น้องทดสอบว่าผู้เพิ่นเอามาเลี้ยงเพิ่นพอมีความรู้บ่เนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าแสดงว่าเพิ่นก็ไปศึกษามาอยู่เด้อพี่น้องเด้อทุกอย่างในการเลี้ยงทุกอย่างต้องศึกษาก่อนเนาะ
ค่ะ ต้องศึกษาก่อน
อ่า ลดความเสี่ยงนะครับผม
เพราะว่ามันก็เป็นทุนเนาะ
ครับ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 อืม อาหารเสริมทั่วไปก็มีพวกลำห้ำนี่เนาะ
ค่ะ
หัวหารมั่ง
หัวอาหารบ้าง
แต่แต่ว่าพวกหัวหารเขาบ่ค่อยได้เน้นแม่นบ่น้อง
บ่ บ่ค่ะ บ่ค่อยได้เน้น
อืมบ่ค่อยได้เน้นเนาะ
ค่ะส่วนมากจะปล่อย
ก็คือ
จะ หัวอาหารจะ จะ จะให้กินช่วงที่ว่าฝนตกชุกชุกน่ะค่ะ มัน มัน มันตัดกฐินบ่ค่อยได้ปล่อยก็บ่ได้
อืม อืม
ค่ะ ก็ต้องให้หัวอาหารเพิ่นแหน่
ช่วงเพิ่นยืนโล่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมอ่ะตามเรื่อยๆครับตามเรื่อยๆอ่ารบกวนพาทั่วนิดนึงครับมือ <laughs> นี่แหละครับ ผมก็กินไปเรื่อยๆเวลาปล่อยเขาปล่อยนั่นบ่
ก็ปล่อยตั้งแต่สิบโมงนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ถ้าแล้ว แล้วแต่เพิ่น ถ้าเพิ่นกินอิ่มเพิ่นจะเข้าคอกเอง
อื
ลางมื้อก็เที่ยง
ม
ลางมื้อก็บ่าย
ครับครับครับ
แล้วแต่เพิ่นค่ะ
โอ้ปล่อยตามอัธยาศัยมันไปเลย
ค่ะแล้วแต่เพิ่นพอใจโลด
<laughs>
เราก็มีหน้าที่เฝ้า
ครับโอ้แบบนี้ก็จะก็ก็จะดีอยู่นะครับผมว่าสำหรับผู้ที่ อ่ามี พอมีพื้นที่นะครับเด้อก็แล้วแต่หม่องเลี้ยงเนาะครับลางหม่องก็เลี้ยงคือกัน
ค่ะ
แต่สำหรับ ที่น้องเรื่องแบบนี้เพราะว่าโดยพื้นที่ของเฮาเนาะ
ค่ะ พื้นที่หลาย
อ่าสายพันธุ์นี้ อ่ามีพื้นที่ปล่อยก็จะสะดวก อ่า สะดวกในการปล่อยเนี่ย นะครับถ้าถ้ามีผู้ผู้มีพื้นที่หน่อยก็นี่ก็เลี้ยงได้มั้งเนาะ
เลี้ยงได้ค่ะก็ตัด
อืม
อ่า ถ้าบ้านเราก็จะเป็นกฐิน
ครับ
กกสะคาม
ครับครับครับ
กินได้ มันมากินได้หลายค่ะ หลายหลายอย่าง
อ่าอ่า ครับ อืมก็เป็นอ่ากิจกรรม
หญ้าก็ได้
ซอยกันในครอบครัวเนาะอ่าน้องผู้ชายก็ซอยได้หรือลูกต่อเฮาเนาะ
ค่ะ
อ่าหลังเลิกเรียน ก็จะซอยได้นะครับแพะมันก็มีหลายปัจจัยชวนให้คนเลี้ยงก็คือหนึ่งความน่ารักเนาะ
ค่ะ
อ่าเฮาเห็นก็ชวนเบิ่งชวนหยังก็เลยได้เลี้ยงแต่ว่าก็แฝงด้วยรายได้ที่ดีนะครับแต่ว่าต้องศึกษาดีๆครับอ่าช่วงนี้ก็ อ่าตลาดแพะราคาแพะก็กำลัง ไปได้สวยเนาะน้องเนาะ
แม่นค่ะราคากำลังขึ้นขึ้น
อ่า อ่าอ่าพี่ถามไปเนี่ย ถ้าเฮาเลี้ยงแพะเฮาก็ต้องศึกษาเนาะแพะนี่ขายได้ช่องทางใดเนี่ยครับผม
ค่ะ เอ่อ ก็มีหลายช่องทางค่ะ ก็แพะ ขายลูกขุนแหน่
ครับ
ถ้าตัวแม่ขายเป็น อ่า เขาเอิ้นว่า แพะสาวเนาะ ตัวที่มันพอไข่ก็ขายเป็นแพะสาวก็ได้
ครับ
หรือว่าขายเป็นแม่พันธุ์น่ะแม่แพะท้องจั่งซี้มันก็
อืม ครับ
ราคามันก็แตกต่างกันออกไปค่ะ
อืมลักษณะว่า ถ้าตัวใดสวยงาม
ค่ะ
คล้ายๆงัว
ค่ะ
เขาก็เจ็บเป็นขายสายพันธุ์ได้เนาะครับเนาะโอ้ถ้าตัวใด
แม่นค่ะ
drop ลงแน่เกรดยังบ่ดีก็เป็นแพะลูกขุน
ก็ ค่ะ ขุนชั่งกิโลขาย
อ่าโอ้ก็ ก็มีหลายช่องทางเนาะครับเนาะอืม
ค่ะ
อ่าพี่น้องก็ตามกันเรื่องการกินก็ บ่ยากครับของเพิ่นก็ลักษณะนี้ละแทะเล็มไปเรื่อยๆ ถึงเวลาอิ่มเพิ่นก็จะขึ้นเอง
ค่ะ ขุนคอกเอง
อืม นี่แหละครับแต่ว่าพวกหมาพวกหยังบ่มากวนมันบ่เฮาปล่อย
ค่ะ อั่น บ่ค่อยมีค่ะ
โอ้มัน
บ่ค่อยมีหมา แล้วก็เราก็เฝ้านำอยู่ ก็บ่แม่นปล่อยซะเลย <chuckles> ก็เฝ้านำค่ะ
อืม หม้องใดมีหมาก็ต้องระวังอยู่ด้วยครับเพราะว่าของน้องเพิ่นบ่ค่อยมีมีหมานะครับแถวก็จะปล่อยไปจังซี่เลยครับเรื่อยๆเฮามีเวลาเฮาก็ตามฝูงเบิ่งเพิ่นนำแน่นะครับ
ค่ะ
อืม อ่าข้อดีของสายพันธุ์ลูกผสมทั่วไปเนาะน้องเนาะ
ค่ะ
อ่าเฮาตามเฮาไปได้ไปเรียนรู้มามันมันมีจังไดเนี่ย
คือมัน มันแข็งแรงค่ะ มันบ่ค่อยป่วยง่ายง่าย
อืม ครับครับครับ
มันแบบว่ามันเหมาะกับการปล่อยเลี้ยงของหนูนะ
อืม
ถ้าเราเล่นเลือดร้อยเพิ่น ก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะ เจ้าของบ่ทันเคยลอง
ครับ
มัน มัน มันค่อนข้างสิต้องดูแลเป็นพิเศษว่าซั้นเถาะ
อืมอืมอืม
ก็เลยว่า โอ้ เรายังเป็นมือใหม่อยู่ก็เลยเอาลูกผสมไปซะก่อน
ครับครับครับ
มัน มัน มันจะได้ศึกษาไปนำ เพราะว่าเจ้าของก็มือใหม่บ่ทันได้เก่งปานใด
อ่าอ่าอ่า จะต่อยอดไปเนาะครับเนาะอืม
ค่ะ
อ่าก็ดีละปูพื้นฐานก่อนยังคอยพัฒนานะครับมีเงินเท่ากับพัฒนาไปเด่นเลือดสูงขึ้นไปแน่เนาะเลือดลอยเลือดสูงครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืมเพื่อศึกษาอาการต่างๆบนเนาะครับเนาะ อ่าตื่นอย่างนอกหวาน
เนาะ
<laughs> อ่าวิ่งกลับมากินไปเรื่อยๆช่วงนี้เขา อ่าเขามีตัวผูยักษ์ตัวครับคุ้มฝูงเขา
อ๋อ มีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
เป็นเจ้าฝูงเป็นอ่าพ่อพันธุ์หลักประจำฟาร์มเนาะประจำคอกครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมนอกจากเป็นตัวเมียนะครับเนาะ
ค่ะ
กับแพะเล็กที่พี่น้องเห็นนะครับอืม
แค่น้อยค่ะ
อ่าอย่างน้อยรุ่นนี้ก็ขุนขายได้แล้วมั้งครับนี่
อันนี้
เล็กๆอ่า
เดือนกว่าๆค่ะตัวนี้
ต้นโตก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม
ขุนไปนำให้กินนมไปนำ
ครับครับก็ต้องเสริมเนาะเขาเลี้ยงเขาก็ต้องให้เพิ่นจะกินดีแน่นะครับพี่น้อง
ค่ะ
ต้องให้เพิ่นใส่ใจในจังหน่อยนะครับเนาะในการเลี้ยงแพะเพราะเพิ่นจะ
ใหญ่ไวก็ได้ขายไว
อ่า หลังที่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงหมูหนึ่งแล้วด้วยระยะเวลาในการเลี้ยงหมูเนาะ
ค่ะ
จะจะยาวนานแน่
น่า น่าแน่
เออ
อย่างขี้ร้ายก็รวมออกจากท้องมาซ้ำจะได้ขายก็ประมาณห้าเดือน
ครับครับ
ต้นทุนตั้งแต่แม่มันพู้นล่ะ
เออเออเออ ต้นทุนทุกอย่างเนาะครับเนาะอ่า
ค่ะ
แพะนี่อย่างนึงถ้าถึงเขา อ่า ต้นทุนหน่อยเพราะว่า อ้างอิงก็คือว่าเขาปล่อยลงมาสิอ่านะครับปล่อยได้แล้วก็มีใบไม้เขาก็ตัดให้เพิ่นกินได้แน่เนาะครับเนาะ
ปล่อยเลี้ยงได้ ค่ะ
ทุกอย่างกับไปค่ายงัวค่ายควายเนาะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
ค่ะใกล้ใกล้เคียงกันค่ะ
ใกล้เคียงกันนะครับ อืมอ่านี่แหละครับผมพี่น้องก็ได้รับชมน้ำกันเอามาเป็นกำลังใจฟาร์มคอกคอกไม้เนาะ คอกน้อยคอกไม้ครับให้กำลังใจกันไปแล้วครับสำหรับผู้ อ่าหนึ่งให้กำลังใจแล้วก็สองเป็นแนวทางเนาะครับเนาะพี่น้องที่มีหน้าแบบนี้มีพื้นที่อาจเงินจะบ่หลายเขานำเข้าทั้งหมดนี่ อ่าที่ผมเห็นแพะของน้องเนาะ
ค่ะ
อ่าเขาใส่เงินลงทุนซื้อสายพันธุ์เข้ามาจักบาทครับผม
รวม รวมที่ซื้อมาเลยก็คือสามหมื่นห้าค่ะ
โอ้เงินสามหมื่นห้าเนาะครับ
สามหมื่นห้านี่เอาไปขายได้แล้วเจ็ดพัน
อืมอ่าก็ลดต้นลดลดลดต้นทุนการซื้อเข้ามาแล้วเนาะได้เจ็ดพันเนาะครับเนาะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามหมื่นห้าพันบาทได้แพะมานี่แหละเนาะ
ค่ะ
ที่เห็นเก้าโต
ค่ะ
โอ้รวมรวมที่ขายบ่เก้านี่
ไม่รวม
ไม่รวม
ไม่รวมอืม
ที่ขายก็ถ้าถ้ารวมที่ขายด้วยก็สิบสอง
อ๋อครับครับครับ ขายออกไปสามนะครับเนาะ
ค่ะ
สามหมื่นห้าอ่าก็น่าสนใจอยู่ครับเงินลงทุนประมาณนี้นะครับ พี่น้องอยาก อ่าเฮ็ดเป็นอาชีพตามหรือว่าหามีเงินทุนเขาเลี้ยงศึกษาโดนไปเขาจังพัฒนาเป็นสายพันธุ์ สวยๆขึ้นไปอีกเลยเนาะครับผม
ค่ะ
อ่าเมื่อถึงเวลาได้เวลาเนาะเขาอยากให้อาหารเสริมเพิ่นก็ เคาะกระมังแบบน้องแชมป์เห็นเลยครับเพิ่นก็จะเคาะ อ่าเพิ่นเห็นว่าเพิ่นสิได้กินเพิ่นก็จะตามมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ
ได้ยิ้นเสียงเคาะกะละมังแล่นเข้าคอกเลย
อ่า
<chuckles>
อ่ามื้อนี้ก่อนจะ อำลาพระจากกันไปก็ให้น้องสรุปนะครับในการเลี้ยงแพะเขาเขาคิดว่าจังไดครับผม
เอ่อจากที่เลี้ยงมาห้าเดือนนี่เนาะค่ะก็คิดว่ามันมันดีอยู่เดะ
ครับ อืม
ไคอยู่เพราะว่ามันก็เป็นรายได้เสริมเราอีกทางหนึ่งค่ะ
ครับครับครับ
พอพอได้ค่าขนมลูก <chuckles> เพราะว่าของเรายังน้อยอยู่แต่คิดว่าอนาคตเจ้าของก็ขยาย
อ่า ครับ
ขยายให้มันได้หลายๆค่ะ
ครับครับอ่า
ดีดีถือว่าถือว่าเป็นอาชีพที่ดี
ครับ
คิดว่าสิเฮ็ดเป็นอาชีพหลักพู้นล่ะแต่ว่าค่อยศึกษาแล้วก็ไต่เต้าก่อนนะค่ะ
ครับโอ้ดีดีชัดเจนแนวทางแบบนะครับเนาะ เขาคอยพัฒนาจากจากจากน้อยไปหามากนะครับเนาะอ่า
ค่ะ
ก็เอาประมาณสำนองเพิ่นถ้าน้อยหลายกับกับเรื่องอ่าการขยายก็จะน้อยตามนะครับเนาะประมาณนี้กำลังดีเด้อพี่น้องเด้อหมูมือใหม่กับสิบโตเก้าโตนะครับพื้นที่โรงเรียนก็ให้พี่น้องได้รับชมแล้วการอยู่การกินเอาน้องซอยติดเบอร์โทรไว้ให้พี่นะครับส่งท้ายไปนะครับผม
อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ครับ
ห้าสี่หนึ่งค่ะ
ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์แปดค่ะ
อ่านี่ซื้อฟาร์มเขายังมีเนาะที่บอกอ่า
<laughs> ค่ะ
ติดต่อสอบถาม
ได้
อยากมาเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือ
ได้
อยากขอคำแนะนำจากเพิ่นก็ได้นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ามือนี้ล่าน้องทั้งสองไปก่อนครับผม กลัวจะพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม